ต้องบอกว่าล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดใหม่ดาวิกาหลังเจอดราม่าเกาเหลาเบลล่าร่วมงานแบรนด์หรูระดับโลก กลายเป็นประเด็นเมื่อใหม่ดาวิกาก็ได้ให้ประกาศขอยุติทำรายการหลังเจอดราม่าเมาส์นางเอกตัวแม่แย่งซีน โดยเธอนั้นขอโทษที่ทำคอนเทนต์ไม่รอบคอบ จะหาคอนเทนต์อื่นทำก่อนเจอดราม่าอีกรอบ หลังไม่มีการเอ่ยขอโทษถึงนางเอกที่โดนโยงอย่างเบลล่ารานี และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดใหม่ดาวิกาหลังเจอดราม่าเกาเหลาเบลล่ารานีร่วมงานแบรนด์หรูระดับโลก ซึ่งงานนี้ก็มีสะใภ้หมื่นล้านอย่างแพทริเซียมาร่วมด้วย โดยใหม่ดาวิกานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า #Gucci ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย อาทิเช่นแพทริเซียกู๊ด มินชลิดา ก้าวสุภัสรา